มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะจัดงานแถลงข่าวการวิ่ง Bangkok Hatyai Thank you Run ค่ะ โดยเมื่อเร็วนี้นะคะมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ได้จัดงานแถลงข่าวการวิ่ง Bangkok Hatyai Thank you Run เส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่ ระยะเวลา 9 วันค่ะ ด้วยระยะทางทั้งสิ้น 1,039 กิโลเมตร โดยภายในงานนะคะได้มีการเปิดตัวด้วยวิดีโอประมวลภาพกิจกรรมนะคะ3 Ghetto Run นะคะ 7 วัน 1,039 กิโลสู่ Thank you Run 9 วัน 1,039 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการระดมทุนเพื่อสร้างอาคารเย็นศิระ3เมื่อ 6 ปีที่ก่อน ต่อด้วยการเสวนาการเปิดตัวกิจกรรมนะคะ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์รองประธานและประธานฝ่ายดำเนินงานประสานงานวิ่งกรุงเทพหาดใหญ่ พร้อมด้วยกรรมการการจัดงานนายธงชัยอัญชุริศรองประธานเจ้าที่ฝ่ายปฏิบัติการนะคะบริษัทหาทิพย์จำกัดมหาชน มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือ และการสนับสนุนนะคะของอาคารเย็นศิระมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งอาคารหลังแรกจนถึงอาคารเย็นศิระ3รวมถึงการช่วยเหลือในด้านอื่นๆนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยมาอย่างยาวนานก็มาร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้ ด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์รองประธานนะคะระบุค่ะว่าการดำเนินงานนะคะในการจัดกิจกรรมวิ่งกรุงเทพหาดใหญ่นะคะที่จัดขึ้นในครั้งนี้ค่ะเป็นงานวิ่งเพื่อจะขอบคุณทุกความหวังและกำลังใจทั้งหมดจากผู้ให้ทุกคนนะคะที่ทำให้เกิดอาคารเย็นศิระ3ขึ้นมา ขณะที่ทางด้านผู้ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุภาพรโรยมณีรองคณบดีฝ่ายองค์กรสัมพันธ์และกิจกรรมพิเศษนะคะระบุว่างานวิ่งในครั้งนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะโดยส่วนแรกจะเป็นกิจกรรมด้านสุขภาพใช้ชื่อว่ามหกรรมคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้องและคัดกรองมะเร็งปอดหรือมหกรรมคัดกรองตัดตอนคนคอนไม่เป็นมะเร็งซึ่งจะเป็นความร่วมมือระหว่างคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กับโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชซึ่งจะทำการคัดกรองในการตรวจประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือผู้ที่มีแนวโน้มจะเป็นผู้ป่วยมะเร็งลำไส้และมะเร็งปอดในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณ600ราย เพื่อมาเข้ารับการตรวจส่องกล้องแล้วก็การตรวจเอ็กซเรย์ปอดเพื่อป้องกันนะคะที่จะให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะได้รับการตรวจวินิจฉัยโรคได้เร็วยิ่งขึ้นซึ่งปัจจุบันกลุ่มเสี่ยงดังกล่าวยังต้องรอคิวการตรวจอีกเป็นจำนวนมาก โดยกิจกรรมจะมีขึ้นในวันที่ 1 และ 2 กุมภาพันธ์ค่ะที่บริเวณชั้น 1 อาคารอำนวยการและผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชส่วนกิจกรรมที่ 2 ก็คือการมอบหนังสือและอุปกรณ์ให้กับโรงเรียนต่างๆที่บริเวณวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยจะมีการมอบอุปกรณ์การเรียนกีฬาให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนจำนวน 3 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านทวดทองอำเภอเมือง โรงเรียนวัดทองพูนอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และโรงเรียนบ้านสำนักใหม่อำเภอลานสกาค่ะ นอกจากนี้ในวันดังกล่าวขบวนนักวิ่งนะคะ วิ่งมาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะมีการตั้งแถวเพื่อต้อนรับนักวิ่งโดยมีนายขจรเกียรติ รักกานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวต้อนรับ และก็มาให้กำลังใจกับนักวิ่ง แล้วก็จะมีการปิดท้ายด้วยการแสดงมินิคอนเสิร์ตของดร.ชุมพลหรือว่าโกไข่นะคะ และก็การแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชค่ะ เรามีเสียงนะคะให้สัมภาษณ์ของรองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์รองประธานนะคะ และก็ประธานฝ่ายดำเนินการประสานงานวิ่งกรุงเทพหาดใหญ่ค่ะ
เคยวิ่งแล้วก็ปั่นจากกรุงเทพเมื่อ 6 ปีที่แล้วเพื่อระดมทุนสร้างอาคารเย็นศิระ 3 ซึ่งเป็นที่พักของผู้ป่วยและญาติ ซึ่งเราคิด ค่าใช้จ่ายต่อคนแค่วันละ 5 บาท ซึ่งก็ทำให้มีคนไข้เนี่ยซึ่ง มาจากต่างจังหวัดเนี่ยเข้าพักอาศัยเยอะมาก ก็อาคารเย็นศิระเก่าเนี่ยไม่เพียงพอที่ให้ผู้ป่วยและญาติพักอาศัยก็เลยต้องสร้างอาคารใหม่นะครับ ซึ่งอาคารใหม่เนี่ย เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ผู้ป่วยและญาติจะเริ่มเข้าพักวันที่ 18 มกราคมนี้นะครับ รับ ผู้เข้าพักอาศัยได้มากกว่า 500 คนนะครับ ซึ่งในเมื่อโครงการนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากการระดมทุน เราระดมทุนทั้งประเทศรอบที่แล้วนะครับ เราก็เลยจัด กิจกรรมวิ่งเพื่อขอบคุณนะครับ แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ว่า ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านมอบให้กับเราเนี่ยครับ เราเอาไปใช้ในสร้างอาคารจนสำเร็จ จริงๆแล้วงบประมาณในการก่อสร้างเนี่ยมากกว่านี้เยอะ เพราะว่า ตามที่ท่านคณบดีได้บอกแล้วว่า ไม่ว่าเป็นท่อน้ำท่อน้ำดีท่อน้ำเสียนะครับ เราก็ได้รับการ บริจาคจากบริษัทอารยะรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ อิฐ ที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งหมด เราก็ได้รับการบริจาคจากบริษัทไทยสตูลนะครับ ซึ่งก็ งบประมาณจริงๆมากกว่า 200 ล้านบาท ซึ่งเป็นเงินบริจาคจากคนทั้งประเทศจริงๆนะครับ เราวิ่งเพื่อขอบคุณ คนทั้งประเทศครับ แต่ว่าเราวิ่งเฉพาะกรุงเทพมหาดใหญ่เป็นเส้นทางเดิมระยะทาง 1,039 กิโล ปีนี้ระยะทางมากกว่า 1,039 แต่ว่าเรายึดตัวเลขเดิมเมื่อ 6 ปีที่แล้วคือ 1,039 กิโลครับ
ซึ่งสำหรับกิจกรรมงานวิ่งในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดประกอบด้วยการปล่อยตัวนะคะนักวิ่งจากบริเวณถนนหน้าศาลากลางกรุงเทพมหานครค่ะในวันอาทิตย์ที่ 27 มกราคมนะคะ แล้วก็นักวิ่งจะวิ่งตามเส้นทางขาล่องใต้ ผ่านจังหวัดต่างๆ ใช้เวลาวิ่งทั้งสิ้น 9 วันค่ะ ระยะทาง 1,039 กิโลเมตรโดยจะมีกลุ่มนักวิ่งนะคะที่เป็นทางบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และประชาชนทั่วไปนำโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์อดีตคณบดีคณะแพทยศาสตร์ โดยขบวนวิ่งจะเข้าสู่จังหวัดสงขลาในวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ค่ะ จากนั้นในช่วงเย็นนะคะของวันเดียวกันก็จะมีการจัดกิจกรรม Thank you Run Fun Healthy ณ สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นก่อนที่จะปิดโครงการในวันรุ่งขึ้น ขณะที่ในวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์จะเป็นวันสุดท้ายของการวิ่งนะคะ จะมีการปล่อยตัวนักวิ่งจากสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ในช่วงเช้า โดยทีมนักวิ่งทั้งหมดนะคะก็จะวิ่งเข้าสู่อำเภอหาดใหญ่ เพื่อจะกลับมาสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกณบริเวณลานอนุสาวรีย์ภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จากนั้นก็จะวิ่งต่อไปยังอาคารเย็นศิระ3เพื่อเข้าสู่เส้นชัย ขณะเดียวกันนะคะทางบริษัทภาคเอกชนนำโดยบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนก็จะร่วมมอบเงินจำนวน 10 ล้านบาท และก็บริษัทเมดมอวิสาหกิจจำกัด ก็จะมอบเงินจำนวน 1 ล้านบาทให้กับทางมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งจากนั้นในช่วงเย็นก็จะมีพิธีเปิดอาคารเย็นศิระ3อย่างเป็นทางการค่ะ